เป้าหมายไม่เคยผิด แค่คุณยังไม่เคยชัด หลายคนบอกว่าอยากมีเงิน อยากรวย อยากมีอิสระ อยากเลิกเหนื่อยกับงานประจำ อยากให้ครอบครัวสบาย แต่พอถามต่อว่าแล้วเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณคืออะไร กลับตอบได้แค่กว้างๆ คลุมเครือ เช่น อยากมีเงินเยอะๆ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด ซึ่งความคลุมเครือนี้เองคือจุดเริ่มต้นของหลุดเป้า โดยที่ไม่รู้ตัว มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึก ไม่ใช่แค่เหตุผล เราอาจจะเข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายคือการวางแผน แต่มันลึกกว่านั้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงจะต้องสัมผัสได้ในใจ ถ้ามันไม่ชัดเจนพอ มันจะไม่มีแรงผลักจากข้างใน เพราะจิตใจไม่รู้ว่าเรากำลังมุ่งไปทางไหน มันจึงเริ่มเบนออกไปตามสิ่งเร้ารอบตัว ความลังเลเกิดขึ้น ความเปรียบเทียบเกิดขึ้น และสุดท้ายคือความถอดใจ ในทางจิตวิทยา เป้าหมายที่ชัดเจนจะส่งผลโดยตรงกับระบบ Reticular Activating System อาร์ เอ เอส ซึ่งเป็นนกลไกในสมองที่คอยกรองข้อมูลจากสิ่งแวดล้อม และชี้นำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ตรงกับเป้าหมาย ถ้าเป้าหมายคลุมเครือ สมองก็ไม่รู้จะกรองอะไร มันเลยปล่อยให้เราวอกแวกไปกับสิ่งที่ดูเร้าใจในระยะสั้น เช่น โปรโมชั่นในมือถือ คำชวนลงทุนด่วนๆ หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ตรงกันข้าม ถ้าเป้าหมายชัด สมองจะเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลรอบตัวกับเป้าหมายนั้นโดยอัตโนมัติ เช่น ถ้าคุณตั้งเป้าไว้ว่าจะมีเงินเก็บ ห้าแสน บาทใน สิบสอง เดือน และมีแผนที่ชัด สมองจะเริ่มสังเกตโอกาสรอบตัวมากขึ้น เช่น ช่องทางหารายได้เพิ่ม วิธีลดค่าใช้จ่าย หรือบทความเกี่ยวกับการวางแผนการเงิน สมองจะเริ่มเปิดตาให้กับสิ่งที่พาเราเข้าใกล้เป้าหมาย และปิดตาให้กับสิ่งที่พาออกนอกเส้นทาง ในหนังสือ Goals ของ Brian Tracy เขาพูดไว้ชัดเจนว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีต้นทุนมากกว่า แต่พวกเขาเขียนเป้าหมายอย่างละเอียด และวางแผนแบบลงมือได้จริง เขาย้ำเสมอว่า เป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ มีเส้นตาย มีเหตุผล และมีแผนปฏิบัติที่ต่อเนื่อง นั่นเพราะสมองต้องการทิศทาง และหัวใจต้องการความหมาย ถ้าขาดสองสิ่งนี้ การตั้งเป้าก็กลายเป็นแค่ฝันกลางวัน คนส่วนใหญ่หลุดเป้าไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะเขาไม่รู้ว่าเป้าที่แท้จริงของตัวเองคืออะไร หรือไม่ได้เชื่อมเป้าหมายนั้นกับอารมณ์ภายใน เช่น บางคนตั้งเป้าว่าจะรวย แต่ลึกๆไม่รู้ว่ารวยไปเพื่ออะไร หรือบางคนตั้งเป้าว่าจะมีเงินล้าน แต่เมื่อเริ่มเหนื่อยก็เปลี่ยนเป้าไปเรื่อยๆ เพราะเป้าเดิมไม่มีพลังพอจะดึงเขาไว้ได้ ในทางจิตวิทยา เป้าหมายที่ชัดต้องสัมผัสได้ ทั้งภาพเสียงและอารมณ์ เช่น ไม่ใช่แค่บอกว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ แต่ต้องเห็นภาพนั้นอยู่ตรงไหน อยู่กับใคร ตอนตื่นเช้ารู้สึกยังไง มีเสียงหัวเราะของใครบ้าง ถ้าคุณเชื่อมโยงเป้าหมายกับประสบการณ์ภายในแบบนี้ มันจะฝังลึกลงไปในใจ และกลายเป็นแรงผลักที่ทนพลัง พูดกันตรงๆแบบเพื่อนคุยกับเพื่อน หลายคนตั้งเป้ารวย แต่ใจยังไม่เคยจริงจังพอที่จะวางแผนเลยด้วยซ้ำ ลองคิดดูสิ ถ้าคุณบอกว่าอยากไปเชียงใหม่ แต่ไม่เคยดูแผนที่ ไม่เช็คเส้นทาง ไม่วางแผนค่าใช้จ่าย แล้วขับรถออกไปเรื่อยๆ มันจะถึงไหม ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีแผน ไม่มีเป้าหมายที่ชัด ต่อให้ขับเร็วแค่ไหน มันก็อาจพาไปผิดทางหรือวนอยู่ที่เดิม ตัวอย่างที่เห็นภาพคือคนที่บอกว่าอยากรวย แต่ยังไม่รู้ว่ารวยแค่ไหนคือพอใจ ยังไม่รู้ว่ารวยเมื่อไหร่ ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้รวย ยังไม่มีตัวเลข ยังไม่มีเวลา ยังไม่มีแผน แสดงว่าเป้าหมายยังไม่ชัด และเมื่อเป้าไม่ชัด ความตั้งใจก็เบลอ แรงใจจึงไม่พอ เพราะไม่มีอะไรย้ำกับตัวเองว่า ฉันกำลังไปไหน แต่พอคุณชัดทุกอย่างจะเปลี่ยน สมองจะเริ่มโฟกัส หัวใจจะเริ่มฮึด และพฤติกรรมจะเริ่มเปลี่ยนแบบไม่ต้องฝืน เพราะมันรู้ว่าทำไปเพื่ออะไร แค่เปลี่ยนจากอยากรวย เป็นมีเงินเก็บ สามแสน บาทภายใน สิบ เดือน เพื่อพาแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น คุณจะเริ่มตื่นมาพร้อมแรงใจใหม่ และทุกการใช้เงินของคุณจะเริ่มมีเหตุผลมากขึ้น คุณไม่ต้องมีคำตอบทุกอย่างในวันแรก แค่เริ่มถามคำถามใหม่ว่า จริงๆ แล้วฉันต้องการอะไร ฉันจะไปถึงตรงนั้นอย่างไร และวันนี้ฉันทำอะไรได้บ้างเพื่อเข้าใกล้มันอีกนิด แค่นี้เส้นทางก็เริ่มเปิด เพราะบางทีที่ชีวิตคุณยังไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความฝัน แต่เพราะคุณยังไม่เคยชัดกับมันจริงๆ อย่าปล่อยให้ความฝันดีๆ ต้องจางหายไป เพียงเพราะคุณไม่เคยวาดมันให้ชัดพอ เปลี่ยนจากอยากเป็นจะ เปลี่ยนจากฝันเป็นแผน แล้วคุณจะรู้ว่า รวยได้ ถ้าทำตามแผน ไม่ใช่ตามอารมณ์ ขอพูดตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมเลยนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะไม่มีโอกาส แต่จนเพราะใช้ชีวิตตามอารมณ์ มากกว่าการใช้ชีวิตตามแผน หลายคนรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไร รู้ว่าอยากรวย รู้ว่าอยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปการตอบสนองความรู้สึกเฉพาะหน้า แล้วก็หวังว่าสักวันชีวิตจะเปลี่ยน แต่ชีวิตมันไม่เปลี่ยน ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีเดิน วันนี้ไม่มีแรงก็ไม่ทำ พรุ่งนี้เหนื่อยก็ขอพักก่อน อีกวันมีโปรลดราคาก็ขอสปอยตัวเองนิดนึง ทั้งหมดนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันคือการพังแผนของตัวเองช้าๆ แบบไม่รู้ตัว ถ้าเปรียบชีวิตเป็นเรือ เป้าหมายคือจุดหมายปลายทาง และแผนคือพาย แต่คุณกลับปล่อยให้คลื่นอารมณ์ซัดไปซัดมา แล้วหวังว่าจะถึงฝั่งในวันหนึ่ง ฟังดูมีหวัง แต่จริงๆ แล้วคือฝันกลางวัน คุณรู้ตัวไหมว่า ในแต่ละวันคุณตัดสินใจเรื่องเงินจากความรู้สึกมากแค่ไหน กินเพราะเครียด ใช้เงินเพราะเหงา ซื้อของเพราะอยากระบาย หรือแม้กระทั่งหยุดพัฒนาตัวเอง เพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป ทั้งหมดนี้คือการเอาอารมณ์มาคุมพวงมาลัยชีวิต แล้วหวังว่าจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ ในทางจิตวิทยา มนุษย์มีแนวโน้มจะเลือกความสบายในระยะสั้น แทนผลลัพธ์ระยะยาว เพราะสมองส่วนอารมณ์อย่าง limbic system มันตอบสนองเร็วและให้ความรู้สึกทันที ในขณะที่สมองส่วนเหตุผลอย่าง prefrontal cortex ต้องใช้พลังและความตั้งใจมากกว่า ดังนั้นถ้าคุณไม่มีแผนที่ชัดและวินัยที่แน่นพอ คุณจะแพ้อารมณ์ในทุกๆวัน และไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังออกนอกเส้นทาง การมีเป้าหมายชัดเจนโดยไม่มีแผน มันก็เหมือนตั้งใจจะไปกรุงเทพ แต่ไม่เคยเช็คเส้นทาง ไม่วางแผนการเดินทาง ไม่เตรียมงบ ไม่เติมน้ำมัน คุณแค่นั่งรถแล้วก็ปล่อยให้ความรู้สึกตัดสินว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือขวาในแต่ละแยก แล้วก็มาบ่นว่าทำไมยังไม่ถึงสักที แผนไม่ใช่แค่กระดาษ ไม่ใช่แค่ไอเดีย แต่มันคือร่องรอยที่คุณต้องเดินตาม แม้วันที่คุณไม่มีแรงจะคิด ในหนังสือ The Psychology of Money โดย Morgan Housel เขาพูดถึงสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรวยกับคนธรรมดาต่างกันชัดเจนมาก คือพฤติกรรมระยะยาวที่ยึดตามหลักการไม่ใช่อารมณ์เฉพาะหน้า คนที่รวยส่วนใหญ่มักไม่ฉลาดกว่าเรา ไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษ แต่เขารู้ว่าอารมณ์เป็นสิ่งไม่แน่นอน และพวกเขาออกแบบชีวิตให้เดินตามแผนที่สร้างไว้ ไม่ใช่เดินตามความรู้สึกที่เปลี่ยนไปทุกวัน คุณไม่ต้องเป็นคน perfect ไม่ต้องเป็นนักลงทุนมืออาชีพ ไม่ต้องเป็นนักวางแผนระดับโลก แค่คุณมีแผนการเงินที่ชัด เช่น รายได้ รายจ่าย การออม การลงทุน และวินัยที่จะทำตามมันวันละนิด ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้แบบถาวร ลองคิดดูว่าคุณเสียโอกาสทางการเงินไปกี่ครั้ง เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ซื้อของลดราคาเพราะกลัวพลาด ทั้งที่ไม่ได้ใช้ กดสมัครอะไรบางอย่างเพราะมีเพื่อนใช้ ทั้งที่ไม่ได้จำเป็น หรือปฏิเสธโอกาสดีๆ เพราะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ทั้งที่ความพร้อมมันเกิดขึ้นหลังจากเริ่มไม่ใช่ก่อนเริ่ม พูดแบบเพื่อนเลยนะ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบปล่อยให้ความรู้สึกนำ แล้วหวังว่าจะคอยว่ากันอีกที คุณจะไม่มีเงินพอ ไม่มีอิสระ และไม่มีเปลี่ยนชีวิตได้จริง ทุกความรู้สึกแค่ชั่วคราว แต่ผลของการกระทำตามอารมณ์มันอยู่กับคุณไปอีกนาน ตัวอย่างที่ชัดมากคือ คนที่รู้ว่าอยากเก็บเงิน แต่ไม่มีแผนว่าแต่ละเดือนจะเก็บเท่าไหร่ เก็บอย่างไร วันเงินออกก็รู้สึกว่าควรให้รางวัลตัวเองก่อน พอใกล้สิ้นเดือนก็เริ่มตึง แล้วก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเริ่มใหม่ วนแบบนี้เป็นปี แล้วสุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน นี่แหละคือการเดินตามอารมณ์ โดยไม่มีระบบรองรับ คุณต้องเข้าใจว่า แผนการเงินที่ดีไม่ใช่แผนที่หรูหรา แต่มันคือแผนที่คุณสามารถทำซ้ำได้ แม้ในวันที่เหนื่อย ในวันที่ไม่มีแรง ในวันที่อารมณ์แย่ เพราะมันถูกออกแบบมาให้เป็นระบบที่ชัดเจน ไม่ใช้ใช้แรงฮึดเป็นครั้งคราว เริ่มจากสิ่งไม่ง่าย เช่น ตั้งงบรายเดือน เขียนเป้าหมายทางการเงินให้ชัด แยกบัญชีเพื่อการออม ลงมือจัดการหนี้ทีละก้อน แล้วตั้งเตือนในปฏิทินเพื่อติดตามผลทุกสัปดาห์ แค่ทำตามแผนเล็กๆ นี้ คุณจะค่อยๆ เห็นพลังของความมั่นคง คุณไม่ต้องรอแรงบันดาลใจทุกวัน เพราะแรงบันดาลใจมันหายง่ายมาก แต่แผนที่ดีและระบบที่ทำได้จริง จะพาคุณไปข้างหน้า แม้ในวันที่คุณไม่อยากลุกจากเตียง จงอย่าให้ความรู้สึกวันนี้เหนื่อย มาทำลายสิ่งที่คุณอยากเป็นในวันข้างหน้า เพราะถ้าคุณไม่วางแผน คุณก็คือคนที่รอให้สถานการณ์ชีวิตพาไปแบบไร้ทิศทาง และเมื่อไม่มีทิศทาง ไม่มีใครรวยได้จากการเดินไปเรื่อยๆ จำไว้ว่าคนที่ ทำไมคนดีๆ หลุดเป้า แต่เศรษฐีไม่เคยหลุด เคยไหม ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเริ่มใหม่ จะเก็บเงิน จะออกกำลังกาย จะสร้างธุรกิจ จะลงทุน จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีกว่าเดิม แล้วสุดท้ายก็หลุดกลางทาง แม้ไม่ได้ขี้เกียจ แม้ไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ แต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างกลับเบลอ เป้าหมายที่เคยชัดเจนก็เริ่มจางลง จนกลายเป็นเพียงความตั้งใจดีๆ ที่เก็บไว้ในใจเฉยๆ มันเจ็บตรงที่เราไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่พยายาม แต่เราล้มเหลว เพราะไม่รู้ว่าจะพาตัวเองเดินต่อยังไง หลังจากแรงฮึดหาย คนดีๆ หลุดเป้า เพราะเข้าใจผิดว่าแค่ตั้งเป้าแรงๆ ครั้งเดียว แล้วพลังมันจะอยู่ตลอด แต่มันไม่เป็นแบบนั้นเลย เพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้หมดไฟ กับสิ่งที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผล ระบบประสาทของเรามีสิ่งที่เรียกว่า dopaminergic system ซึ่งจะกระตุ้นเมื่อเรารู้สึกตื่นเต้น มีอะไรใหม่ หรือมีรางวัลให้ชัดเจน แต่เมื่อเราเริ่มทำสิ่งใดซ้ำๆ โดยไม่มีผลตอบแทนที่จับต้องได้เร็วพอ สมองจะเริ่มเบื่อหน่าย พลังใจก็เริ่มลดลง ถ้าเราไม่มีระบบหรือวิธีรับมือที่ดีพอ สุดท้ายเราจะถอดใจ ทั้งที่แค่ข้ามจุดนั้นได้อีกนิดเดียว เราอาจจะเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วก็ได้ ตรงนี้เองที่คนส่วนใหญ่กับเศรษฐีต่างกัน เศรษฐีไม่ได้มีแรงบันดาลใจมากกว่าคนทั่วไป แต่เขารู้วิธีจัดการแรงบันดาลใจให้ทำงานต่อเนื่อง เขาไม่ฝากชีวิตไว้กับความรู้สึกของแต่ละวัน แต่สร้างระบบที่พาตัวเองไปถึงเป้าหมายได้ แม้ในวันที่รู้สึกเฉยเฉยๆหรือแย่ก็ตาม ในหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์เคลียร์เขาเขียนไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะมีเป้าหมายยิ่งใหญ่กว่า แต่เพราะเขารักษาระบบได้ดีกว่า เป้าหมายเป็นเพียงภาพปลายทาง แต่สิ่งที่พาไปถึงคือการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำโดยไม่ต้องอาศัยแรงฮึดใหม่ทุกครั้ง เพราะแรงฮึดหมดเร็วมาก แต่ระบบจะอยู่กับคุณเสมอ แล้วอะไรคือระบบที่ทำให้เศรษฐีไม่หลุด หนึ่งในนั้นคือการทบทวนเป้าหมายทุกวัน ด้วยวิธีที่เชื่อมโยงกับอารมณ์ภายใน ไม่ใช่แค่อ่านตัวเลขหรือเขียนยำแบบเครื่องจักร แต่คือการถามตัวเองว่าเป้าหมายนี้สำคัญกับฉันเพราะอะไร ถ้าทำสำเร็จแล้วชีวิตฉันจะเป็นยังไง ใครจะได้ประโยชน์จากความสำเร็จของฉัน คำถามพวกนี้จะเติมเชื้อเพลิงให้เป้าหมายยังคงมีพลัง นอกจากนั้นเขายังมีสัญญากับตัวเองที่เขียนไว้ชัดเจน ว่าเขาจะไม่ยอมให้วันไหนผ่านไป โดยไม่ได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมายแม้เพียงก้าวเดียว เพราะทุกวันที่ผ่านไป คือวันหนึ่งที่เราไม่มีวันได้คืน ทุกวันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิต แต่คนส่วนใหญ่ใช้มันไปกับรอวันที่รู้สึกดีพอ ซึ่งไม่มีจริง ตัวอย่างที่ชัดมากคือ หลายคนตั้งเป้าจะมีเงินเก็บก้อนหนึ่งภายในสิ้นปี แต่พอถึงเดือนที่ สาม ก็รู้สึกว่าตัวเลขยังห่างไกล แล้วก็เริ่มหมดกำลังใจ หยุดเก็บเงิน หยุดวางแผน ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ถ้าแค่เปลี่ยนจากการมองว่าอีกไกลมาก มาเป็นวันนี้ทำอะไรได้อีกนิด แล้วทำต่อเนื่อง ความก้าวหน้าจะมาหาเราเองแบบไม่ต้องเค้น หรือบางคนตั้งใจว่าจะเริ่มธุรกิจเล็กๆ แต่พอเจอเสียงต้านหรือผลลัพธ์ไม่มาตามคาด ก็ถอดใจทันที แล้วบอกตัวเองว่า ฉันคงไม่เหมาะ ทั้งที่จริงแล้ว ทุกอย่างต้องใช้เวลา แต่เราไม่เคยฝึกใจให้ทนกับความธรรมดาได้เลย พูดแบบเพื่อนนะ ความเก่งไม่ได้พาเราไปถึงเป้าหมาย แต่ความอดทนและการทำในวันที่ไม่อยากทำต่างหากที่พาเราไปได้ คนดีๆ หลุดเป้า เพราะใจล้า แต่เศรษฐีไปถึงเป้า เพราะเขารู้ว่าใจล้าคือสัญญาณไม่ใช่จุดจบ เขามีวิธีเติมใจใหม่ ด้วยการทบทวนว่าเขาทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เขาไม่หลงกับคำว่าผลลัพธ์ทันใจ แต่เขาเชื่อในคำว่า ความคงเส้นคงวา พาไปไกลกว่าแรงฮึดครั้งเดียว ตรงนี้เองที่คนส่วนใหญ่กับเศรษฐีต่างกัน เศรษฐีไม่ได้มีแรงบันดาลใจมากกว่าคนทั่วไป แต่เขารู้วิธีจัดการแรงบันดาลใจให้ทำงานต่อเนื่อง เขาไม่ฝากชีวิตไว้กับความรู้สึกของแต่ละวัน แต่สร้างระบบที่พาตัวเองไปถึงเป้าหมายได้ แม้ในวันที่รู้สึกเฉยเฉยๆหรือแย่ก็ตาม ในหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์เคลียร์เขาเขียนไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะมีเป้าหมายยิ่งใหญ่กว่า แต่เพราะเขารักษาระบบได้ดีกว่า เป้าหมายเป็นเพียงภาพปลายทาง แต่สิ่งที่พาไปถึงคือการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำโดยไม่ต้องอาศัยแรงฮึดใหม่ทุกครั้ง เพราะแรงฮึดหมดเร็วมาก แต่ระบบจะอยู่กับคุณเสมอ แล้วอะไรคือระบบที่ทำให้